<laughs> พี่น้อยบอกอายุไม่ไม่ถึง เออแต่ว่าเหมือนที่พี่ซินบอกไม่ได้บอกว่าอายุเกินเท่าไหร่ห้ามทำนะครับไม่มีเขียนบอกไว้ใช่ไหมครับแสดงว่าทำได้จนกว่าคุณจะทำไม่ไหวนะครับอ่าอันนี้คุณสมบัติผ่าน นะครับทีนี้ผู้ดำเนินกิจการเนี่ยคือบริษัทเนี่ยนะครับ อันนี้มันก็จะมีตัวนี้บอกมานะครับว่าอย่างนี้นะครับเนี่ย อันนี้คือกฎหมายมันบอกนะครับนี่ผู้สูงอายุอยู่ตรงนี้นะครับ ผู้สูงอายุเนี่ย เขาไม่ได้ติดต่อมารับบริการเองหรอกใช่ไหมครับส่วนใหญ่มีแต่ลูกหลานติดต่อมาให้ลูกหลานคือตัวนี้ครับผู้รับบริการนะครับติดต่อมาผ่านผู้ดำเนินกิจการคือบริษัทต่อไปเนี่ยจะไม่รับเองจะน้อยมากแล้วนะครับเพราะว่ากฎหมายมันเข้ามาควบคุมมันบังคับว่าต้องมีศูนย์ต้องมีตัวกลางในการติดต่อประสานงานต้องมีตัวกลางในการตรวจสอบว่าคนนี้ประวัติผ่านหรือเปล่าจิตใจฟั่นเฟือน หรือเปล่าอ่าอย่างเงี้ยนะครับมีประวัติลักเล็กขโมยน้อยหรือเปล่าบริษัทก็ต้องการันตีใช่ไหมครับเกิดความเสียหายบริษัทขาข้างหนึ่งก็ ไปด้วยกันอย่างนี้นะครับ นะครับอันนี้คือคือผู้รับบริการติดต่อผู้สูงอายุติดต่อ อ่าลูกหลานติดต่อมาที่ อ่าผู้ดำเนินกิจการนะครับและผู้ดำเนินกิจการก็จะเป็นคนประสานงานกับผู้ให้บริการนะครับมันจะเป็นแบบนี้อันนี้อันนี้ก็คือภาพจากอ่ากรมอนามัยเลยนะครับที่เขาอันนั้นมาตอนนี้เราอาจจะเห็นแบบ เป็นช่วงรอยต่อตอนนี้ต้องบอกว่าเป็นช่วงรอยต่อ ว่าแต่ ระหว่างการรับเองกับรับผ่านศูนย์ต่อไปรับผ่านศูนย์เนี่ยรับเองเนี่ยจะเป็นเหมือนใต้ดิน จะเป็นเหมือนหวยใต้ดินถามว่ามีไหมก็มีอยู่แต่ว่าถ้าตรวจสอบแล้วเจอจับมาก็จะมีเหมือนกันอย่างนี้นะครับแต่ว่าถ้าถูกต้องคือจะเป็นแบบนี้นะครับ ผู้ดำเนินกิจการเราทำอะไรบ้างก็คือมีใบอนุญาตนะครับเราก็ต้องขอใบอนุญาตเราต้องมีการตรวจติดตามกำกับนะครับมีการจัดระบบการให้คำปรึกษาเหมือนที่บอกว่าเวลาไปดูแลที่บ้านมีปัญหานะครับเราจะช่วยเหลือกันยังไงเนาะเหมือนพี่น้อยพี่น้อยไป เจอปัญหาเคสโอ้คุณตามีปัญหาแบบนี้เราจะดึงพี่น้อยออกมายังไงแล้วเอาคนอื่นเข้าไปแก้ไขแทนเนี่ยครับเราก็จะมีระบบช่วยกันนะครับ มาข้อที่ห้าสิ่งที่ผู้ให้บริการอันนี้สิ่งที่อยากเน้นนะครับคือสิ่งที่ให้บริการผู้ให้บริการคือทุกคนนะครับที่ไปดูแลเนี่ยต้องปฏิบัติมีอะไรบ้างนะครับหนึ่งก็คือแนะนำเกี่ยวกับการส่งเสริมสุขภาพเบื้องต้น นะครับว่าเราจะดูแลยังไงบ้าง นะครับแนะนำตามรายตามเกณฑ์มาตรฐานการดูแลผู้สูงอายุนะครับซึ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้แหละนะครับ อันที่สองคือประเมินผลและก็บันทึกนะครับ มันก็จะมีแบบบันทึกนะครับซึ่งตอนนี้บริษัทเราก็จะใช้เป็น ใช้เป็นแบบบันทึกผ่านไลน์อยู่นะครับแล้วก็ฝ่ายบุคคลเขาก็จะเก็บรวบรวมเองนะครับเนี่ยมันจะมีแบบบันทึกของอันนี้ของกรมอนามัยนะครับพศหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ เขาก็จะบอกว่าคนนี้ใครไปดูแลเคสไหนนะครับดูแลแล้วผลการดูแลเป็นยังไงบ้างนะครับเหมือนกับโรงพยาบาลเลยนะครับว่าต้องมีการตรวจกำกับติดตามตลอดนะครับพศหนึ่ง สอง สาม สี่ไปดูแลวันเวลาไหนที่ฝ่ายบุคคลเขาจะทำแต่ว่าของคนดูแลก็จะมาทำใบที่สามที่สี่นะครับ คือใบสรุปผลและก็ใบแบบรายงานอาการนะครับ อันนี้คือเหตุผลที่ว่าเอ๊ะทำไมยุ่งยากจังเลยบริษัทนี้ไปแล้วต้องมาสรุปงานด้วยอะไรเงี้ยนะครับ กฎหมายมันเขียนไว้ครับ เราทำถูกให้เราทำให้มันดีก่อนเพื่อนเลยนะครับ เพราะยังไงเราก็ต้องทำถ้าเราจะจะอยู่ในอาชีพนี้นะครับ เนี่ย ยังไงเราก็ต้องทำ อืมพอเหมือนโรงพยาบาลถ้าไม่มีบันทึกไม่มีอะไรเนี่ย สุดท้ายโรงพยาบาลนั้นก็จะไปไม่รอดนะครับ ก็เลยต้อง มีให้นะครับอ่าบันทึกนะครับพศสี่นะครับ แล้วก็กรณีผู้สูงอายุต้องใช้ยาประจำ ต้องดูแลตามมาตรฐานทางการแพทย์นี่แหละนะครับถึงผมถึงเอาหัวข้อการให้ยามาใส่ นะครับ และการให้ยาเนี่ยเราจะ คุ้นเฉพาะกินวันนี้เราจะมีแบบทุกช่องทางเลยนะครับ ว่าให้ยาช่องทางไหนบ้าง นะครับ ให้ครอบคลุมเลยแล้วก็ การจัดอาหารและก็ให้คุณค่าทางโภชนาการนะครับ ซึ่งก็จะแทรกเข้าไปในส่วนของพรุ่งนี้นะครับเกี่ยวกับการให้อาหารทางสายยางนะครับ การชงนมชงยังไงให้ถูกต้องนะครับ หรือว่าคนไข้กินทางปากก็จะส่งเสริมยังไงได้นะครับ แล้วก็ การจัดสุขาภิบาล การจัดขยะมูลฝอย ขยะติดเชื้อนะครับ แล้วก็กรณีเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นกับผู้สูงอายุเนี่ย ต้องนำตัวเข้ารับการรักษาให้เร็วที่สุด แล้วก็แจ้งญาติให้ทราบเนี่ยเราจะมีขั้นตอนการประเมินยังไงนะครับ อันเรียกญาติเนี่ยไม่ยากเท่าไหร่ แต่ มันต้องมาประเมินว่า มันควรเรียกหรือยังนี่แหละ มันมันเป็นเส้นก้ำกึ่งนี่แหละนะครับ ว่าแบบนี้พี่ต้องเรียกไหมหรือว่าแบบจนเขาแบบกึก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 ไปแล้ว <laughs> ก็ยังไม่เรียกอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าบางบ้านพอไปนิดนึงไปเรียกเร็วเกินไปเขาก็ คือเข้าโรงพยาบาลแต่ละรอบนี่ เหมือนโรงพยาบาลเอกชนนะครับ คืนหนึ่งเนี่ยสามหมื่นสี่หมื่น ต่อครั้งไงครับ ถ้าเราเรียกแบบโดยยังไม่ยังไม่ใช่เหตุนะครับไปมันก็แบบเสียแล้วอย่างเงี้ยครับแม้แต่ค่ารถไปเนี่ยก็พันสองพันแล้ว นะครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่เราต้องประเมินให้ได้นะครับ นี่คือภาพรวม over overview ในเรื่องของกฎหมายนะครับ